สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระบ้านๆมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื้อทองแดงต่อโค้ดสภาพใช้ สภาพใช้นะคะ แต่ก็ยังถือว่าสวยพระเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าพ่อพระการรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังพระปางสามยอด เนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ด เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ น่าใช้น่าบูชานะคะ เหรียญสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าท่านใดรับไปนะคะ ก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าพ่อพระการรุ่นแรกนะคะ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นกู้ชาติไทย เนื้อทองเหลืองใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้ น่าใช้น่าบูชาค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะ ใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดโคกสมานคุณจังหวัดสงขลารุ่นปีกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กระไหลทอง สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับกระไหลทองเหรียญนี้นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อปานวัดโคกสมานคุณนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระประธานวัดโคกเมรุ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนื้อทองเหลืองสภาพสวยปลุกเสกพิธีใหญ่มาก น่าเก็บน่าสะสมค่ะ พิธีดีพิธีใหญ่นะคะก็น่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับเหรียญพระประธานวัดโคกเมรุนะคะพิธีดีพิธีใหญ่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนื้อทองเหลืองกระไหลเงินไม่ทราบปีสร้างสภาพสวย สภาพสวยนะคะแต่น่าเสียดายไม่ทราบปีสร้างนะคะถ้าท่านใดทราบนะคะก็จัดไปเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อโบราณบรรจุกิ่งหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนื้อทองผสมสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ องค์นี้ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ กิ่งดังนะคะถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะสภาพสวยสภาพเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งทิ้งทวนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนื้อทองเหลืองบรรจุกิ่งสภาพสวยสภาพสวยนะคะศิลปะก็สวยนะคะเดิมๆค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับกิ่งทิ้งทวนนะคะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อขาวร้อยเก้าปีพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื้อทองแดงสภาพสวยสภาพสวยนะคะผิวเดิมค่ะเห็นไหมคะสวยเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะตอกหมายเลขใต้ฐานนะคะสวยเดิมค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับกิ่งนะคะหลวงพ่อขาวร้อยเก้าปีพิบูลวิทยาลัยนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชเนื้อโลหะฉลุลายก้นต่อโค้ดไม่ทราบปีสร้างไม่ทราบปีสร้างนะคะเห็นไหมคะแต่สวยนะคะศิลปะสวยนะคะฉลุลายนะคะ สภาพสวยนะคะนี่ค่ะเดิมๆเหมือนกันนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเก่ามากค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะสภาพสวยฉลุลายไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้ ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นชูชกหล่อโบราณกระไหลเงินไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้สภาพสวยสภาพสวยนะคะเห็นไหมคะค้าขายร่ำรวยนะคะสำหรับชูชกนะคะ นี่ค่ะเดิมๆเลยนะคะสำหรับชูชกนะคะหล่อโบราณสภาพสวยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนพิรอดหัวตะกร้อพิมพ์สามขัดหลวงพ่อสายวัดท้องคุ้งเนื้อทองเหลืองสภาพสวยสภาพสวยนะคะนี่ค่ะเดิมๆเหมือนกันนะคะสำหรับองค์นี้สวยเดิมค่ะ วงนี้นะคะเป็นสามขัดนะคะ ค่ะสำหรับแหวนพิรอดหัวตะกร้อพิมพ์สามขัดนะคะสภาพสวยวงนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนประทับกุมารเนื้อผงปิดทองหลังฝังตะกรุดสามดอกไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะ เนื้อผงปิดทองนะคะด้านหลังมีตะกรุดสามดอกค่ะเลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้นะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนประทับกุมารเนื้อผงปิดทองหลังฝังตะกรุดสามดอกเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงหลังกระดานเนื้อผงเก่ามีคราบกุไม่ทราบที่ไม่ทราบที่นะคะสำหรับพระสมเด็จเก่าๆองค์นี้นะคะนี่ค่ะ พิมพ์เส้นด้ายนะคะเก่ามากเลยนะคะมีคราบกุด้วยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงหลังกระดานเนื้อผงเก่ามีคราบกุไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์เก้าชั้นหูบายสีหลังรอห้าไม่ทราบที่แต่สวยมากนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้สภาพสวยเดิมๆเลยค่ะด้านหลังเป็นรูปรอห้านะคะ ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะค่ะสำหรับ พระสมเด็จนะคะเนื้อผงพิมพ์เก้าชั้นหูบายสีหลังรอห้าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงวัดปราสาทบุญยวาสกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สภาพสวยสภาพสวยแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อผงวัดปราสาทบุญญาวาสนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อโตกุวัดป่ามะม่วงเนื้อดินจังหวัดสุโขทัยสภาพเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะ เก่ามากค่ะ เป็นพระกุด้วยนะคะเนื้อดินนะคะ เก่าจริงนะคะค่ะสำหรับหลวงพ่อโตนะคะกุวัดป่ามะม่วงเนื้อดินจังหวัดสุโขทัยนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นกำไลข้อมือ อาจารย์เดชวัดโพนาคจังหวัดจันทบุรีรุ่นหนึ่งเนื้ออัลปาก้าสภาพสวยสภาพสวยนะคะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีชื่ออาจารย์เดชนะคะแล้วก็ชื่อวัดนะคะ สวยเดิมนะคะเดิมๆนะคะสำหรับกำไลนะคะค่ะสำหรับกำไลข้อมืออาจารย์เดชวัดโพนาคจังหวัดจันทบุรีนะคะรุ่นหนึ่งเนื้ออัลปาก้าสภาพสวย ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะถ้าท่านใดต้องการรูปเพิ่มเติมชัดๆก็แจ้งได้นะคะเพิ่มเพื่อนเพิ่มรายนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วชิ้นต่อไปก็จะเป็นกำไลเหมือนกันนะคะกำไลข้อมือนะคะก็จะเป็นกำไลข้อมือหลวงพ่อสวัสดิ์วัดสารปูนจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนื้ออัลปาก้าสภาพสวยสภาพสวยนะคะวงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะคะสำหรับกำไลนะคะเห็นไหมคะ แต่ไม่มีปัญหานะคะข้อมือเล็กใหญ่ใส่ได้หมดนะคะเพราะว่ากำไลรุ่นแบบนี้นะคะสามารถปรับได้นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สภาพสวยนะคะ ด้านในก็จะมีชื่อหลวงพ่อบอกนะคะแล้วก็ชื่อวัดนะคะค่ะสำหรับกำไลข้อมือหลวงพ่อสวัสดิ์วัดสารปูนนะคะสภาพสวยเนื้ออัลปาก้า ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นประหลัดขิกไม้ขนุนหลวงปู่เล็กวัดบ้านหนองจังหวัดชัยนาทจานอักขระยันต์สภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมค่ะน่าใช้น่าเก็บน่าบูชานะคะนี่ค่ะ สวยใหม่กิ๊กเลยนะคะจานอักขระยันต์นะคะ ค่ะสำหรับประหลัดขิกไม้ขนุนหลวงปู่เล็กวัดบ้านหนองนะคะ สภาพสวยชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นตะกรุดโทนลงรักถักเชือกเก่าเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ไม่ทราบที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดนี่ค่ะชอบเครื่องรางของขลังก็จัดไปเลยนะคะกับตะกรุดนะคะเห็นไหมคะ ลงรักถักเชือกเก่านะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะเก่าน่าเก็บน่าสะสมน่าใช้มากนะคะค่ะสำหรับตะกรุดโทนนะคะลงรักถักเชือกเก่าเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ไม่ทราบที่ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเศียรปู่ฤาษีพรหมนารอดวัดเสนานิมิตรจังหวัดอยุธยากะไหลทองกล่องเดิมสภาพสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ เศียรฤาษีนะคะกะไหลทองเต็มค่ะสวยมากค่ะเห็นไหมคะ ค่ะสำหรับเศียรฤาษีนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงหลังหนังสือวัดช้างให้สภาพสวยกล่องเดิมกล่องเดิมน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะองค์นี้ก็พระสวยพระเดิมเลยนะคะพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะ สภาพสวยมากเลยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อผงหลังหนังสือวัดช้างให้สภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นพระชุดนะคะก็จะเป็นพระชุดเบญจภาคีวัดบ่อพลอยจังหวัดตราดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กล่องเดิมครบชุดห้าองค์นะคะหนึ่งชุดก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าองค์นะคะสวยเดิมหมดค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะเป็นเนื้อผงนะคะ สวยมากเลยนะคะองค์ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุด ย่อนะคะเป็นชุดเล็กนะคะเหมือนแบบเป็นพระไซส์เล็กนะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะน่าบูชามากค่ะ ค่ะด้านหลังนะคะก็จะมียันอักขระนะคะ สภาพสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดนะคะเบญจภาคีวัดบ่อพลอยนะคะพระสวยนะคะหนึ่งชุดมีห้าองค์พร้อมกล่องเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมสวยๆงามๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นตะกรุดคู่หลวงพ่อโอดวัดจันเสนจังหวัดนครสวรรค์สภาพสวยสภาพสวยสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะสภาพสวยสภาพเดิมเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะ ดูความสวยของเขานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่สวยมากเลยนะคะ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะสำหรับตะกรุดคู่หลวงพ่อโอดนะคะค่ะสำหรับตะกรุดคู่หลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะคะจังหวัดนครสวรรค์ดอกนี้หรือคู่นี้นะคะก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะพร้อมเชือกห้อยคอนะคะสวยมากนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ